สวัสดีครับ ผมช่างอ้น support นะครับผม วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการ add card นะครับผมของตัวเครื่องรุ่น CMG สองเก้าศูนย์ นะครับ โดยการคีย์เป็นเลขบัตรนะครับผม อ่าเลขบัตรที่เป็นเลข สิบ หลักนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะสาธิตได้ดูนะครับผม การเข้าระบบเหมือนเดิมครับผมสี่เหลี่ยมค้างแล้วก็ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่าตามด้วยกดหนึ่งครับผม แล้วก็คีย์ในส่วนของตัวเลข ไอ ดี นะครับผม หรือว่าเลขบัตรนะครับ อ่ะแล้วลอง test ดูครับผม อ่า นี่คือวิธีการเพิ่มนะครับผม ส่วนวิธีการลบก็เหมือนเดิมนะครับผม คีย์ในส่วนของตัวเลขเหมือนเดิม ในส่วนของการเข้าระบบก็สี่เหลี่ยมค้างแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็ตามด้วยสองนะครับผม อ่า แล้วก็คีย์ในเรื่องของเลขบัตร อ่ะ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับว่ามีข้อมูลไหม หรือว่าข้อมูลถูกลบไปยังนะครับ อ่า ข้อมูลถูกลบไปเรียบร้อย ในส่วนของตัวการคีย์ตัวเลขก็คืออย่าลืมนะครับผม มันจะเป็นตัวเลขสิบหลัก กรณีที่ต้องการที่จะ add หรือว่าลบนะครับผม เราต้องมีเลขตัวนี้ หรือว่าเลขชุดนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม